สวัสดีค่ะ รายการพุธเช้าข่าวสพฐนะคะ ในวันนี้นะคะ เรามาชมตอนที่สี่นะคะ กับศูนย์พัฒนาห้วยฮ่องไคร้ค่ะ งานศึกษาพัฒนาและอนุรักษ์ข้าวให้ความรู้และเทคนิคในการผลิตข้าว เพื่อให้ได้คุณภาพดีทั้งข้าวพันธุ์ ข้าวบริโภค ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การคัดเมล็ดพันธุ์ การเตรียมดิน การปลูก และการดูแลข้าว บูรณาการเข้ากับมาตรฐานตัวชี้วัดในกลุ่มสาระของรายวิชาพื้นฐาน ซึ่งมีทั้งวิทยาศาสตร์ สุขศึกษา พละศึกษา ซึ่งเป็นอย่างไรติดตามชมโดยผู้บริหารคณะครู โรงเรียนบ้านบวกครกน้อย และศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ติดตามชมค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายวิทยาคำหอมผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อย ในวันนี้กับผมพร้อมกับคณะนะครับจาก โรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยและ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง จะได้มาศึกษาเกี่ยวกับ การจัดการเกี่ยวกับข้าวนะครับรวมไปถึง ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ข้าวรวมไปถึงในเรื่องของการ จัดการศึกษาที่สอดคล้องกับกิจกรรม Active Learning วันนี้เรามาณศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริวันนี้เราจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำร่วมกันทั้งในส่วนของ ตัวแทนของศูนย์รวมไปถึงทางคณะของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งและทางโรงเรียนเพื่อ พัฒนากิจกรรมรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างแท้จริงครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาศึกษาเกี่ยวกับ การพัฒนาและอนุรักษ์ พันธุ์ข้าวณศูนย์ศึกษา พัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์ข้าว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้ทางคณะ จะได้มีการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้รวมไปถึงการศึกษาหาความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อการเพาะพันธุ์ข้าวในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการศึกษาการ ปลูกข้าวในแปลงนาสาธิตต่างๆรวมไปถึง การการศึกษาเรื่องของระบบน้ำ ในแปลงข้าว รวมไปถึงในเรื่องของการที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจะนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์ให้กับทางเกษตรกรโดยวันนี้เราจะมีวิทยากรรวมไปถึงทางท่านศึกษานิเทศและคณะจะเป็นผู้ร่วม ศึกษาหาความรู้แล้วก็เป็นผู้ร่วมถอดบทเรียนในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้ตามที่ท่านผอ.ได้นำเรียนไปนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักสูตรการกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับซึ่งในส่วนของหลักสูตรนะครับก็ได้เน้นให้คุณครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับด้วยรูปแบบกระบวนการแบบเชิงรุกหรือว่า Active Learning นะครับ ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแหล่งเรียนรู้ครับหากว่าคุณครูสามารถเลือกที่จะบูรณาการแหล่งเรียนรู้ต่างๆทั้งแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้โรงเรียนรวมถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆในจุดสำคัญต่างๆของจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้แห่งนี้นะครับก็จะสามารถช่วยให้กับเด็กนักเรียนได้พัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนและได้ลงมือปฏิบัติจริงได้ครับ
วันนี้เราจะมีท่านวิทยากรมานำเสนอความรู้ให้กับพวกเรานะครับ ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรแนะนำสถานที่รวมไปถึงแนะนำกิจกรรมที่จะทำในวันนี้ครับ
ครับผม สวัสดีครับผม ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มงานศึกษาพัฒนาและอนุรักษ์ข้าวนะครับผม ครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นของการเก็บ ข้อมูลพันธุ์ข้าวสำหรับแจกจ่ายเกษตรกร ในด้านของ มีกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆ เพื่อต่อยอดและเพิ่มศักยภาพของเกษตรกรโดยรอบของศูนย์พัฒนาห้วยไคร้ อันเนื่องจากพระราชดำริครับผม
ครับอันนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของ เนื้อหานะครับที่เราจะมาศึกษา ในวันนี้นะครับลำดับต่อไปคงจะได้ไปดูสถานที่จริงแล้วก็ไปดูเกี่ยวกับ กระบวนการ ศึกษาดูงานเพื่อจะไปปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนต่อไปนะครับครับ
ครับผมสำหรับข้าวที่จะใช้ของ เอ่อที่ปลูกเนี่ยฮะก็จะเป็นของพันธุ์สัมปะตองหนึ่งครับผมจะอยู่ในโครงการของสำรองเมล็ดพันธุ์ครับผม ก็คือว่าสำรองเมล็ดพันธุ์ก็จะใช้ของเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะแจกจ่ายให้เกษตรกรโดยรอบครับผมโดยรอบของศูนย์พัฒนาห้วยไข่นะครับผม ใช่ฮะแล้วก็ อ่าจะมีกิจกรรมของ หน่วยหน่วยข้าวครับผมก็จะมีแบ่งเป็นจุดต่างๆก็จะมีของแปลงทฤษฎีใหม่ แปลงริมอ่างแล้วก็ แปลงของเกษตรกรอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะ ก็จะขอรบกวนวิทยากรนะคะ ได้ช่วยแนะนำในส่วนของฐานนี้ให้หน่อยค่ะ
ครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงช่วงการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวตอนที่เราปลูกนะครับก็คือพันธุ์กขสี่สามนะครับเป็นข้าว เพื่อสุขภาพปริมาณอะมิโลสต่ำเป็นเป็นดัชนีน้ำตาลน้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังเก็บเกี่ยวนะครับช่วงเก็บเกี่ยวก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็จะมีการตากตากเพื่อลดความชื้น ตากให้ลดความชื้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเก็บเกี่ยว หลังจากลดความชื้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการ นวด เพื่อนำไปแปรรูปต่อไปนะครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะส่วนในฐานนี้ก็จะขอวิทยากรได้ช่วยอธิบายในส่วนนี้ให้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถึงกระบวนการที่ นวดข้าว โดยการเราใช้ใช้เครื่องนวดข้าวขนาดเล็กนะครับเหมาะสมสำหรับครอบครัวขนาดเล็กๆการนวดข้าวก็จะใช้โดยการ ใช้ แยกแยกข้าวเมล็ดข้าวเปลือกออกจากต้นข้าวนะครับ กระบวนการก็คือใช้ติดเครื่องแล้วก็นำข้าว ยัดเข้าไปข้างหน้านี้ครับแล้วมันก็จะทำการ แยกเมล็ดข้าวเปลือกกับฟางข้าวออกจากกันครับ แล้วก็จะสู่กระบวนการกระบวนการต่อไปก็คือเรา นำไป สีต่อครับเพื่อบริโภคครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะครูศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับครูสุภัสตา วันนี้เราพากันมาอยู่ที่ไหนนะครับ
วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กลุ่มงานศึกษาพัฒนาและอนุรักษ์ข้าวค่ะ
เอ๊ะแล้ววันนี้เราพากันมาทำอะไรนะครับ
อ๋อเมื่อวันก่อนนะคะ มีนักเรียนสอบถามคุณครูค่ะ ว่าข้าวที่รับประทานอยู่ทุกวันนี้ผลิตยังไง ปลูกยังไงได้มายังไงค่ะ
อืมน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ งั้นวันนี้เราจะขอนำเสนอในส่วนของการบูรณาการ ต่างๆ ที่เกี่ยวกับข้าวในรายวิชาที่ทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะจะเป็นฐานนาข้าวนะคะ ซึ่งจะมาบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือ จะสอนให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตหรือการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ว่าต้องอาศัยปัจจัยใดบ้างที่ต้องอาให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งจะมีทั้งต้องมีน้ำ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ต้องมีแสงแดดค่ะ จะทำให้ข้าวเจริญเติบโตมา พอสอนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะไปบูรณาการต่อในเรื่องของ ห่วงโซ่อาหารนะคะ เป็นแหล่งระบบนิเวศในนาข้าว ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ในฐานกิจกรรมข้าวแห่งนี้ค่ะ
ครับและในฐานนี้จะเป็นการบูรณาการเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้ตั้งแต่การหาพื้นที่ของแปลงนาข้าวว่าการที่นักเรียนจะปลูกข้าวได้เนี่ย นักเรียนเดินแต่ละก้าวไปหนึ่งก้าวก็มีค่าประมาณหนึ่งเมตรของคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเดินรอบนาข้าวหรือว่าเดินรอบแปลงนาข้าวหนึ่งตารางนาข้าวเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถหาพื้นที่ของตารางนาข้าวนั้นๆได้ หลังจากที่ปลูกเสร็จเมื่อถึงการเก็บเกี่ยวข้าว นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการชั่งตวงวัดซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้กับว่าในหนึ่งตารางนาข้าวที่เรียนปลูกไปเนี่ยได้ผลผลิตเท่าไหร่ กี่กระสอบกี่ถังกี่ลิตร อันนี้ก็บูรณาการเกี่ยวข้องกับการชั่งตวงวัด หลังจากที่ชั่งตวงวัดเสร็จเมื่อนำข้าวไปสี พร้อมรับประทานแล้ว นักเรียนก็ต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอัตราส่วน ว่าอัตราส่วนการหุงข้าวที่เหมาะสมต้องใช้ข้าวและน้ำอย่างละเท่าไหร่ ถึงจะทำให้ข้าวออกมาน่ารับประทานครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาบูรณาการเรื่องข้าวนะครับ ในสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในสาระการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เรื่องการเสริมสร้างสุขภาพนะครับ ข้าวเป็นปัจจัยหลักของคนไทยนะครับ คนไทยมีการทำข้าวมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ ข้าว จำเป็นต่อ การรับประทานอาหารหรือการดำรงชีพของคนไทยทุกคนนะครับ ข้าวเป็นอาหารหมู่ที่สองในหมู่ เรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะครับ การรับประทานข้าวทำให้มีพลังงานนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย รวมทั้งเป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ การบูรณาการเรื่องของข้าวนะครับ เกี่ยวกับการเรียนการสอนนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ และสารอาหารที่ได้รับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ